สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Fourthernize Cooking ในช่วงทำอาหารตามรอยอนิเมะ ในซีรีส์ของโดราเอมอน และในวันนี้ก็ถึงตาของซูเนโอะแล้วนะครับ อาหารโปรดของซูเนโอะเนี่ยก็คือซุปหัวหอมฝรั่งเศส อาหารหรูหราของลูกคุณหนู แต่จริงๆแล้วราคาก็จับต้องได้อยู่ ยังถูกกว่ากราแตงคลิปที่แล้วอีกนะครับ และเหตุผลที่ผมทำอาหารสองอย่างนี้ต่อกัน ก็เพราะว่ามันมีวัตถุดิบหลายๆอย่างใกล้เคียงกันนั่นแหละครับ จะได้ไม่ต้องซื้อบ่อยๆ เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีช่วงนี้ เป็นไงฉลาดไหมครับ ฉลาด เอาล่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาเริ่มทำอาหารได้เลย ครั้งนี้ผมใช้หัวหอมใหญ่สามลูกนะครับ เมนูนี้จริงๆแล้วไม่ต้องเอา layer นอกสุดออกก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องผัดแล้วก็ต้มอีกนาน ยังไงก็นิ่มครับ แต่ว่ายังไงเปลือกก็ต้องเอาออกนะครับ หั่นให้เป็นแผ่นบางๆแบบนี้ จากนั้นก็ใส่เนยลงไปในกระทะ ของผมชอบใส่เนยเยอะหน่อยนะครับ ผัดออกมาจะได้หอมๆ แต่ก็กะอย่าให้เยอะเกินไปนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวซุปจะมันเกินไป พอเนยละลายและเริ่มร้อนแล้ว ก็ใส่หัวหอมที่หั่นแล้วลงไปทั้งหมดได้เลยครับ ใช้ไฟอ่อนถึงไฟกลาง ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆ คราวนี้ไม่เหมือนกราแตงแล้วนะครับ เราเอาให้คาราเมลไลซ์สุดๆไปเลย ผมใช้เวลาผัดประมาณครึ่งชั่วโมงครับ พอได้สีประมาณนี้แล้ว ผมจะใส่เหล้าสาเกลงไปสามช้อนโต๊ะ ถ้าตามแบบของฝรั่งเศสเป๊ะๆเนี่ย บางคนจะใส่ใบกระวาน แล้วก็ไวน์ขาวลงไปนะครับ แต่อันนี้จะเป็นสูตรสไตล์ญี่ปุ่นหน่อย เครื่องปรุงก็เลยจะมีการ adapt และหาง่ายสำหรับคนญี่ปุ่นนะครับ พอผัดเข้าที่สักแป๊บนึงแล้ว ก็ใส่น้ำสะอาดลงไปได้เลยครับ พอใส่น้ำแล้วก็คนให้เข้ากัน เปิดไฟแรงให้น้ำเดือด ระหว่างนั้น ผมก็จะใส่ซุปก้อนลงไปนะครับ แนะนำเป็นตัวนี้นะฮะ คอนโซเม่ ของอาจิโนโมโตะ ง่ายกว่าไปเคี่ยวน้ำคอนโซเม่เองเยอะครับ หรือว่าจะใช้เป็นน้ำสต๊อกวัว หรือน้ำสต๊อกไก่ก็ได้นะครับ ตามสบายเลย คนให้ซุปก้อนละลาย จากนั้นพอน้ำเดือดแล้วก็ช้อนฟองออก เปลี่ยนเป็นไฟอ่อน แล้วค่อยๆเคี่ยวให้ความหวานของหัวหอมกระจายลงในซุปนะครับ พอความหวานออกมาแล้ว ผมจะปรุงรสด้วยเกลือ แล้วก็พริกไทยดำ พยายามอย่าให้น้ำซุปเค็มเกินไปนะฮะ เพราะว่าในขนมปังแล้วก็ชีสเนี่ยมันมีความเค็มอยู่แล้ว เดี๋ยวจะเค็มหนักเข้าไปใหญ่ และตอนนี้ตัวซุปก็ได้ที่เรียบร้อยแล้วครับ ชิมรสชาติเป็นขั้นตอนสุดท้าย จากนั้นก็ปิดฝาพักเอาไว้นะฮะ ใช้ขนมปังฝรั่งเศส หั่นออกมาเป็นแผ่นๆ และอันนี้เป็นพาสเล่ที่เหลือจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมจะเอาเข้าไปอบพร้อมขนมปังเลย ใช้เวลา แปดถึงสิบ นาที ความร้อน สองร้อยห้าสิบ องศาครับ ทีนี้ขนมปังกับพาสเล่ก็กรอบแล้วนะครับ ใบพาสเล่ที่กรอบแล้วเนี่ย เอามาขยำโรยหน้าอาหารได้เลย จะออกมาทรงคล้ายๆออริกาโน่ครับ แต่เป็นคนละกลิ่นกัน ตักซุปหัวหอมที่เสร็จแล้วลงไปในถ้วย จะอุ่นใหม่ให้ร้อนก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ของผมก็เพิ่งอุ่นมาร้อนๆเลย วางขนมปังฝรั่งเศสที่อบแล้วลงไป จากนั้นก็โรยหน้าด้วยมอสซาเรลล่าชีส แล้วก็พาเมซานชีส เท่านี้แล้วก็เอาเข้าไปอบได้เลยครับ สองร้อยห้าสิบ องศา สิบถึงสิบห้า นาที แล้วเจอกันครับ
Fifteen minutes later.
ชะดา เรียบร้อยแล้วฮะ น่าทานไหมครับ พอจะเสิร์ฟก็เอาพาสเซ่ที่อบแล้ว มาขยำขยำโรยหน้า เท่านี้ก็พร้อมทานแล้วครับ ซุปหัวหอมสไตล์ฝรั่งเศส วงเล็บสไตล์ญี่ปุ่น เครื่องที่ใช้ก็หาไม่ยากเลยนะฮะ ตัวขนมปังที่จุ่มกับน้ำซุปเนี่ยจะดูดน้ำซุปขึ้นไป ส่วนที่โผล่พ้นน้ำมาเนี่ยก็จะโดนอบจนกรอบ เป็นมื้ออาหารที่เป็นกลางดีนะครับผมว่า เพราะมันคือผลการต่อสู้ ระหว่างด้านเปียกกับด้านแห้ง นี่ผมพูดอะไรของผมเนี่ย ความนุ่มของขนมปังที่แช่ลงไปในน้ำ และความกรุบกรอบด้านบนของขนมปังที่อบกรอบ บวกกับความหอมของชีส เป็นความกลมกล่อมที่ละมุนมากเลยล่ะครับ และนี่นะครับคืออาหารจานโปรดของลูกคุณหนูอย่างซูเนโอะ ทำไม่ยากครับแต่ต้องใช้เวลานิดนึง ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อาทิตย์หน้าเนี่ยผมคิดว่าจะทำบะหมี่เย็นทรงเครื่อง อาหารตามรอยชินจังอีกแล้วนะครับ เพราะงั้นก็มาพบกันใหม่ตอนหน้า และสำหรับวันนี้ Fourthernize ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ